สามสีอะ
เออมีแดงปะ
สีเขียวสีแดงสีม่วง
แล้วก็ม่วงแล้วมันก็เป็นลูกเล็กๆก้านของ
อยากได้สีใช่มันเป็น limited
อืม
เอาตังค์พี่นุไปซื้อสิ
ไม่ติด
นะเออสีม่วงซื้อมาเลยสามสี
สีม่วงสีแดงดิวตี้ฟรี
เออญี่ปุ่นไง
ซื้อเป็ดซื้อไก่ไหม
อุ้ยมีสีสวยจังเลยอ่ะ
คุยกันกุ๊กกิ๊กกระดุกกระดิก
นี่เชียร์คนนี้เลยเชียร์คนนี้
เชียร์คนไหน
เฮ้ย พี่ว่า เราไม่ควรจะมาทำงานบ้านกันนะ
นั่นน่ะดิพี่ ดูพี่เนตรเขาเหมือนไม่ค่อยภูมิใจในหน้าที่ตัวเองเขาไงไม่รู้เนาะ
นั่นดิ นี่ปกติก็เราก็ออกไปทำงานกันนอกบ้านแล้วต้องมาทำงานในบ้านอีกมันไม่ใช่เรื่องไง
จริงจริง
เฮ้ย พี่ว่า เรามาร่วมมือกันดีกว่า
โอเคเลยพี่ เฮ้ยพี่นุ เฮียโชติเขาไม่ใช่เด็กๆแล้วนะทำไมงานบ้านแค่เนี้ยเขาจะทำไม่เป็นฮะ
พี่ว่าไม่ใช่อ่ะปกติเห็นน้องโชตินะ วันๆเอาแต่กินเที่ยวกินเที่ยวกินเที่ยวไม่เห็นเคยทำอะไรเลย
ยังไงอ่ะ
ก็ พี่เนตรดีกว่าตั้งเยอะ
โอ้โหอย่าเอาพี่เนตรมาเปรียบกับเฮียโชติเลยพี่เนตรทำอะไรก็หยาบๆละเอียดซะที่ไหนเล่า
เขาทำเป็นทุกอย่างน้องโชติต่างหากล่ะจับไม้กวาดนี่จับมันยังไม่เป็นเลยมั้งเคยจับหรือเปล่าในชีวิตนี้
โอ้โหจะไม่กวาดจะไม่เป็นแล้วพี่เนตรเคยจับไหมดีแต่ใช้คนอื่นเห็นไหมล่ะก็เห็นกันอยู่ทุกวันอ่ะ
เฮ้ยธงพูดอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะเฮ้ยแกว่าพี่สาวแกอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ย
เอา
เฮ้ยนี่ ธงมันพูดไม่ถูกนะ ธงมันว่าเธอทำงานบ้านไม่เป็น
ก็ผมพูดผิดตรงไหนอ่ะ
ใช่ค่ะธงพูดผิดตรงไหนคะที่ธงพูดนี่ฟังดูมีเหตุผล reasonable มากเลยนะคะพี่นุ
อ้าว
พูดผิด เพราะเรื่องกวาดบ้านถูบ้านเนี่ย มันเป็นเรื่องอะไรที่ต้องถามพี่ เพราะดูนี่การกวาดเนี่ยเราจะกวาดยังไงให้ฝุ่นเนี่ยทุกๆเม็ดทุกๆอนูเนี่ยมันมารวมตัวกันแล้วก็จับตัวเป็นก้อนกวาดง่ายๆไม่ฟุ้งกระจายอีกอย่างข้อมือนี่สำคัญนะการจะกระดกข้อมือเนี่ยมันต้องมีจังหวะแล้วก็ไม่ปวดข้อมือไม่เคยทำได้หรือเปล่าน้องโชติ
กวาดบ้านเนี่ยทำมาเป็นคุยชอบจะสาธิตวิธีการซักผ้าเนี่ยให้หาขาวจู๊แบบไม่ต้องออกแรงให้พี่เนตรดูและพี่เนตรเนี่ยจะตกใจ พร้อมหรือยังคะ
งั้นมาเลยดี
มาเลยดีกว่าค่ะคุณพี่
แฟนพี่นี่โง่เหมือนกันนะ
โอ้โหธงเอ้ย
ฮะ
แฟนธงก็ฉลาดฉลาด
โอ้สงสัยแฟนเราฉลาดทั้งคู่เลยพี่
ใช่เขาไปฉลาดกันอยู่หลังบ้านน่ะ
ต้องปล่อยพวกโง่นั่งสบายๆ
ดู
บอลมาอีกแล้วนี่
ดูบอลดิ
โอ้ อืม
คุณโท กาแฟมอค่าค่ะ จะได้ไม่โง่
อุ้ยง่วงง่วง ขอบคุณครับ
โง่
ง่วง
อ๋อค่ะ
เอ้ย อืม
โอ้ คุณโท
ฮะ
เมื่อเหรอ
อืม
เดี๋ยวมาตูนวดให้นี่
อุ้ยไม่เป็นไรแม่ตูมไม่เป็นไรแม่ตูมเกรงใจอ่ะ
มาตูม่วงนวดเก่งมาก เพราะว่าตอนมาตูอยู่มานอนนะมาตูนวดให้แม่มะลิทุกวันเลย
อืม
แม่มะลิที่ใครๆกลัวนะมานวดกับมาตูทุกวันเลยติดใจ
อ๋อ แม่มะลิเป็นแม่ของมะตูมเหรอ
ชื่อหมาค่ะ
เหรอ
มะลิมี มาตูมีหมาชื่อมะลิ
ค่ะ
แม่มะลิยังติดใจเลยนะ
โอ้ติดใจมากเลยฮะ อืม
เป็นไงบ้างคะ
โอ้ดีมากเลยจ้ะดีมากเลยตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละโอ
โอ้
ย
้
แต่ถ้าเป็นเฮียโชตินวดให้จะดีกว่านี้นะเนี่ยแต่ปกติเนี่ย เฮียโชติเขาไม่ได้เรื่องหรอกนวดทีก็ อย่างกับรถเจาะถนนปัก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 อุระบมไปทั้งตัวครั้งหนึ่งนวดให้ทิ้งโอ้โหเอามาพึกจะกินเอาเป็นเดือนเนี่ยกว่าจะหาย โอ้ อุ้ยอุ้ย อุ้ยมาตูมมาตูมทำไมนวดหนักขึ้นอย่างเงี้ยล่ะคะหืม
เออ อ๋อคือท่านี้มันต้องแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นท่าพิเศษ
โอ้ โอ้ยโหพิเศษขนาดนั้นเลยคะเนี่ย
เนี่ยพิเศษ
อืม
เออมาตัวว่าพอละล่ะค่ะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย พอเลยครับมะตูมอย่าพึ่งนี่กำลังได้ที่เลยนะเนี่ยน่านวดต่ออีกหน่อยขอจัดชุดใหญ่ชุดใหญ่กำลังเคิร์มเลยกำลังเคิร์ม โอ้ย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 มะตูม มะตูมโอ้โหน้ำหนักคุ้นๆมะตูมโอ้ยโอ้ย
เออ
มะตูมมะตูมครับพี่ว่าพอก่อนเถอะพอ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 มะตูมมะตูมพอแล้ว
ได้ ได้ค่ะ
แขกมาแล้วเนี่ยไปขายกาแฟแล้ว
ค่ะ
โอ้ยโอ้ย
แล้วอะไรดีคะ
โอ้ย เฮ้ย
ช็อกโกแลตเย็น
มะตูมขายกาแฟ <laughs> แล้วใครนวด
ฉันนวดเองอะ
เฮียโจน
คุณทองคะ
เขาไม่ได้ตั้งใจนะเฮียเขาไม่ได้ขอให้มะตูม
คุณทองเมื่อตรงไหนเหรอคะ เดี๋ยวเฮียช่วยจะนวดให้คุณทองเองนะคะ
มาเมื่อยแล้วค่ะโอ้ยไม่เมื่อยแล้วค่ะ
คุณทอ ง จะชอบแบบไหนคะ
โอ้ยไม่เมื่อยแล้ว
คุณทองคะคุณทองหาเมื่อไหมคะ
เฮียขอโทษ หายเมื่อยแล้วค่ะ
เอากาแฟอีกไหมคะจะได้หายง่วงนะคะ
พอแล้วค่ะ โอ้ พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วค่ะเฮีย ขอโทษนะ
หายง่วงแล้วยังคะ
แล้วคือจะสนุก เฮ้ยสนุก
KuRakChakSork ของเธอ